ปลกนะ น้ำท่วมคนวิ่งหาคอนโดพอแผ่นดินไหวทีคนวิ่งหาบ้านกัน สุดท้ายอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ถ้าเปลือกแผ่นโลกตรงนั้นเริ่มขยับอะผลกระทบคืออสังหาทั้งหมดไม่ใช่แค่คอนโดนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคอนโดที่เข้าไปอ่านมา หลายคนมองว่าเนี่ยแหละคือ aftershock ของเหตุการณ์นี้ซึ่งเป็นเรื่องของราคาคอนโด สรรเสริญนักข่าวมือถือ เพราะมีการ panic และสั่นคลอนในเรื่องของราคาคอนโด แล้วก็มีคนสังเกตว่าในกลุ่มเนี่ยคึกคักขึ้น และขายลดราคาพิเศษในช่วงนี้ หลายคนมองว่านี่คือวิกฤตของคนถือ และครอบครองคอนโด เพราะนี่คือแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดทำให้รับมือกันไม่ทัน แล้วก็มีคนบางกลุ่มโพสต์รอช้อน เพราะเห็นว่าเนี่ยคือเวลาที่เหมาะสม เพราะบางคนเชื่อมั่นอยู่ว่ามันจะกลับมาปกติ ไม่มีอะไรน่ากลัว คอนโดก็ยังเป็นที่ต้องการในตลาดอยู่ดี อันนี้ส่วนตัวนะไม่คิดจะซื้อ high rise อยู่แล้ว เพราะที่เคยอยู่มาต้องรอลิฟต์โคตรนาน ไอ้ลิฟต์ที่มันเร็วหน่อยเนี่ยขึ้นลงทีเนี่ยหูอื้อทั้งวัน พอจำนวนยูนิตเยอะคนก็เยอะ สนใจคอนโด low rise มากกว่า ส่วน สอง กลุ่มที่คิดว่ามีมีแรงกดดันเลย คือคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อกับกลุ่มที่ไปเช่าคอนโดเอา เพราะ สอง กลุ่มเนี้ยถ้าไม่สบายใจก็แค่ไม่ซื้อ ส่วนคนเช่าอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็อาจจะต้องย้ายออกไปเช่าบ้านแนวราบ ส่วนกลุ่มที่กู้ธนาคารมาเพื่อจะปล่อยเช่าเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่ แล้วคอนโดป้ายแดงช่วงนี้ขายยากแน่นอนสรรเสริญนักข่าวมือถือ